สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนจุดที่เอาไว้ปั๊ม rank Gold แบบรัวๆ <laughs> แบบรัวๆเร็วๆนะครับ แล้วก็หาไม่ยาก มันเป็น quest ของตัว Tailor Tackle นะครับ ตัว Expert Class นะครับ quest เนี่ยมันเป็นเหลี่ยมนิดนึงเหลี่ยมคือ quest เนี่ยเขาให้ใช้ตัว Spinner ใช่ไหมกับตัว hook jerkbait นะครับไซส์5แล้วก็มาตี Stop and Go นะครับ เพื่อที่จะจับตัวปลา sucker rank Gold นะครับ quest คือ quest นี้นะครับ quest เนื้อเรื่องนะครับ tutorial นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราเล่นเนี่ยปกติตามมาเลยนะครับ ปกติครับ beginner adventure ไปนะครับ จนมาถึง expert class นะครับ expert class เนี่ยเขาจะให้เรามาที่จุดตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่ด้านขวาจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือที่เราอยู่ใช่ไหมไกลหน่อยนะ ด้านขวาตรงนี้นะครับ ขับรถมาแล้วกันเนาะตามถนนเส้นแดงก็ได้นะครับขับมาถึงตรงนี้ครับ ให้มาตอนกลางคืนนะครับ คืน quest เนี่ยให้เรามาตอนที่มัน dark แล้วนะครับ during the night แล้วนะครับ พอมาถึงเนี่ยเขาจะให้เราตกด้วยเบ็ดนะครับ jerkbait hook size 5จริงเราไม่ต้องไปใช้นะครับ <laughs> ถ้าใช้เดี๋ยว quest ผ่านใช่ไหมแค่ขึ้นมาก็พอแบบนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นมาก็พอแต่ไม่ต้องใช้นะ ผมใช้เนี่ยเป็นตัวทุ่นลอยเหมือนเดิมนะครับ hook 5แล้วก็ใช้ตัว minnow ตกนะครับ พอมาถึงก็ใช้เลยนะครับคลิกขวาได้เลยครับคลิกซ้ายก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ตรงนี้เป็นปลา sucker ครับเขาจะ spawn แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ ปั๊มเร็วมาก ตกยังไงก็เจอครับโยนแป๊บเดียวก็กินแป๊บเดียวก็กินครับรอดูนะ มาแล้วยังไง ซ้ายมือนะครับ เห็นแบบกินยังเอาโอเค โอเคได้ละแป๊บเดียว ดึงขึ้นได้เลยอ่าฮะ โกไหมโกนะครับ <laughs> การันตีโกนะครับเวล32นะครับ ได้ถ้วยทองมา1เนาะแล้วก็ได้เงินอีกประมาณ60ครับ hook แค่8วินาทีเองก็เสร็จแล้วครับตัวนี้นะลองดูนะครับว่ามันจะรัวขนาดไหน คลิกขวาก็พอนะ ไม่ต้องไปขว้างเบ็ดให้มันเสียเวลานะครับนู่นไงมาละโอเคอย่างไว <laughs> สังเกตว่าถ้าผมขว้างคลิกเบ็ดแบบคลิกขวาเนี่ยมันจะขว้างไม่ไกลครับเวลาตกปลาได้ก็คือไม่ต้องดึงนานครับกดแป๊บเดียวก็ขึ้นละครับการันตีโกเห็นไหมการันตีนะครับ <laughs> สวยมากอีกสักตัวเนาะกินละเรียบร้อยนะครับดึงมา ขึ้นขึ้นขึ้นสวย <laughs> การันตีโกเหมือนเดิม <laughs> 3ตัวติดนะครับ เรื่องนี้ผมเคยไป ว่าคนอื่นอยู่นะว่าเขาใช้ mod หรือเปล่านะครับ ปกติแล้วไม่ใช่นะครับ มันคือการ ใช้ quest นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ใช้ mod แต่อย่างใดก็ต้องขอโทษเขาไปด้วยนะครับ ที่ผมไป ที่ตรงไหนไปสงสัยเขานะจริงเป็น quest อ้าว ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็น quest Tailor นะครับ ก็อย่าไปผ่านแล้วกันกับตรงนี้เนาะ ปั๊มไปก่อนนะครับ ถ้าคุณยังเล่นไม่เป็นหรือว่ายังต้องการเงินหรืออะไรเนี่ยก็ปั๊มโกไปนะครับ โกเนี่ยจะมีผลใช้ในการปลดล็อกของสปีชีส์ที่เป็นพิเศษนะครับของพิเศษที่ร้านค้าเนาะต้องใช้ชื่อเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้แต้มโกประมาณสัก 60 นี่แหละนะครับ ไม่เกินนี้ คุณก็ปั๊มออกสักประมาณ 50-60 ก็ได้ ก็พอแล้วนะครับยิ่งผลทดรางวัลเนี่ยไม่มีอะไรมากหรอก <laughs> แค่เอาไว้โชว์ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไร ยกเว้นว่าเราจะไปซื้อของนะครับ ซื้อของสำคัญมากนะครับ ไปที่บ้านดูก็ได้นะ ตรงนี้เนาะ มาที่ร้านค้านะ
Lovely afternoon for a fish, or perhaps a purchase.
ครับ นะฮะแล้วมาที่ด้านล่างสุดนะครับ local เนาะ
Take a look at these.
ครับคุณจะเห็นว่าเนี่ยไอตัวที่เป็น equipment นะครับตัวลอก เนี่ยนะครับไม้ตัวนี้ ใช้แต้มโกเนี่ย40นะครับ ถ้าเราเล่นไปถึง1,000เนี่ยอาจจะไม่พอก็ได้นะ40ตรงนี้ นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะอุ่นใจก็มาปั๊มไว้ก่อนก็ได้ ปั๊มตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วน diamond เนี่ยไม่มีให้ปั๊มนะครับ แล้วก็ legendary เนี่ยต้องหาเอง รอคลิปหน้าแล้วกันนะครับงั้นก็ต้องไปทำ quest ไว้ก่อนนะแต้ม 1,000 นะครับ เยอะมากแล้วก็แต้มโก40นะครับอยากอุ่นใจก็มาปั๊มกับ quest นี้ไว้ก่อนแล้วกันกับ Tailor Expert ครับ โอเค ไปแล้วทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับเจอกันคลิปหน้าได้สวัสดีครับ